Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องชื่อดังที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภและการค้าขายครับ นั่นก็คือหลวงพ่อเงินนั่นเองครับ ประวัติของหลวงพ่อเงินนั้นท่านเกิดในวันที่ สิบหก กันยา พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลวงพ่อเงินพุทธโชติซึ่งตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ นามเดิมของท่านคือเงิน เมื่อท่านอายุได้สามขวบ ผู้เป็นลุงได้พาไปอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดชนะสงคราม ต่อมาเมื่อท่านอายุ สิบสอง ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดชนะสงครามและยังศึกษาในพระธรรมวินัย คัมภีร์มูลกัจจาย เวทมนต์คาถาและวิทยาการต่างๆจนแตกฉานครับ จากนั้นท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ณ วัดชนะสงคราม มีฉายาว่าพุทธโชติ บวชได้สามพรรษาก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดคงคาราม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดบางคลานใต้ ต่อมาย้ายเข้าไปอยู่ที่หมู่บ้านวังตะโกอยู่ห่างจากวัดคงคารามคนละฝั่งเท่านั้นครับ ตอนที่ย้ายมาจากวัดคงคารามนั้น หลวงพ่อเงินได้นำกิ่งโพติดตัวมาด้วยหนึ่งกิ่ง และนำกิ่งโพนั้นมาปลูกเพื่อทำการเสี่ยงทาย ถ้าหากว่าต้นโพตายก็จะคงอยู่ที่แห่งนี้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าที่แห่งนี้ต้นโพสามารถเจริญงอกงาม ก็จะสามารถจัดทำจัดตั้งเป็นวัดได้ครับปรากฏว่าต้นโพเจริญงอกงามแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โต หลวงพ่อเงินจึงได้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่นี่ด้วย และท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่สุข ซึ่งหลวงปู่สุขนั้นก็ได้ฝากกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาเป็นลูกศิษย์ให้กับท่านอีกด้วยครับ ซึ่งหลวงพ่อเงินนั้นถึงแก่กรรมและมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสองสิริอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีครับ หลวงพ่อเงินผู้ที่บูชาเชื่อว่าจะมีความโดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง มีเมตตามหานิยม มีโชคลาภ และช่วยส่งเสริมในเรื่องของการค้าขาย เพราะว่ามีชื่อที่เป็นมงคลและตรงกับเงินหรือว่าสินทรัพย์ ผู้ที่มีพลังศรัทธาต่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต้องมีไว้ครอบครอง เพราะว่าหลวงพ่อเงินนั้นแม้ว่าไม่จำเป็นจะต้องปลุกเสก ก็สามารถที่จะมีพุทธคุณ ซึ่งขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าหากว่ามีเจตนาที่ดี สร้างสมบุญสร้างสมกุศลไว้ หลวงพ่อเงินจะช่วยให้ท่านนั้นอยู่ในความดี และทำให้กิจการงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ครับ ซึ่งบารมีของหลวงพ่อเงินนั้นผู้ที่บูชาจะรู้จักกันดีและเป็นที่ประจักษ์กันอย่างทั่วหน้า ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อหลวงพ่อเงินของร้านวรันธรเรา ซึ่งมีมากมายหลายแบบหลายสีสันให้ท่านได้เลือกเลยนะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ และดูรูปภาพพร้อมกับอ่านรายละเอียดเพื่อตัดสินใจได้ หรือว่าอยากจะพูดคุยกับเราก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามายังช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราที่มีสินค้ามากมายหลายแบบหลายชนิดให้ท่านได้เลือกสรรนะครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ